มาฝากโอ้กล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลยคืออะไรเนาะ มาถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะกล่องปริศนาค่ะ อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะน้องเขามาส่งไปติดตามกันค่ะ
ของถึงแล้วค่ะจากไหนเนาะ ลูกกล่องสิคะแม่ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณค่ะมาถึงแล้วนะคะมาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ
กล่องก็ใหญ่มากแต่ข้างใน จะมีอะไรเนาะเราไปลุ้นด้วยกันนะคะทุกท่านไปลุ้นด้วยกันค่ะยกเข้าบ้านค่ะหนักมากทุกท่านค่ะ เดินโซซับโซเซเลยนะคะหนักมาก เดี๋ยวเราไปแกะดูว่ามันคืออะไรนะกล่องปริศนา
ไปค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เพื่อนมาค่ะ สวัสดีค่ะของมาถึงแล้วนะคะจากนะคะ คุณเกียงไกรนะคะขอบคุณค่ะ ชลบุรีนะคะ สัตหีบ สัตหีบชลบุรีขอบคุณค่ะ ไปกันค่ะไปดูว่ามีอะไรนะคะ กล่องปริศนามาถึงแล้วนะคะไปแกะกันค่ะ แกะค่ะแกะแกะแกะ ของผลไม้หรือเปล่าหนักอึ้งเลยนะ ขอบคุณค่ะส่งมาถึงแล้วนะคะวันนี้วันที่3นะคะ วันที่3ค่ะโอ้โหพี่น้องเอ้ย อะไรมันขนาดนี้มันคืออะไรไปดูสิ หนักอึ้งเลยนะคะทุกท่านค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ ถ่ายรูปไว้ก่อนเด้อ นั่นค่ะนี่ค่ะ สองถุงใหญ่ๆนะไม่ดูสองอะไรหม้อประมาณนี้นะนี่ค่ะ กด ถ่ายรูปไปแล้วนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ มันเป็นพลาสติกมันเป็นกาวมันก็ติดเราอีกนะประมาณนี้ ดูนะคะดูค่ะ โอ้ โหทำไมถุงใหญ่ขนาดนี้เลยลูก ถุงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ ถึงแล้วนะคะ ย่าทวดถึงแล้วค่ะขอบคุณย่าทวดมากๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะของมาถึงแล้วนะคะเห็นริบหรี่ริบหรี่แล้วค่ะ เห็นแล้วนะคะอุ้ยลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ป๊าดยังเขียวอยู่ย่า ยังไม่สุกเลยนะคะขอบคุณมากค่ะอุ้ยตั้งใจมากเลยทุกท่านค่ะ กระดาษเช็ดชั่วหมดเป็นแพ็คแล้วมั้งยังไม่สุกค่ะย่านั่นค่ะยังไม่สุกเนาะอันนี้ค่ะยังไม่สุกนะคะขอบคุณมากค่ะเราไม่ต้องแกะแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะแกะตอนที่ว่า สีเขาจะมีกี่ลูกเนาะประมาณนี้เนาะคงวางตรงนี้ก่อนเด้อทุกท่านค่ะ เรายกออกจากกล่องไหม ยกออกจากกล่องก่อนเนาะว่ามีเยอะขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ เราก็จะวางกล่องตรงนี้นะ พอดีเรามาแกะตรงหน้าบ้านเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ย่าขอบคุณมากๆ โอ้ จงใจส่งนะ ตั้งใจจริงๆนะ ความสามารถ นั่งห่อมะม่วงนะฮะ ลูกใหญ่มาก อันนี้เริ่มสุกแล้วค่ะย่า โอ้โห เริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ อันไอที่เริ่มสุกก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะ ขอบคุณมากเลย ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ มะม่วงนะ มะม่วง โอ้ย อะไร เขียนว่าอะไรนะ หวาน อ๋อ อันนี้แสดงว่าหวานใช่ไหม อันนู้นคงจะเปรี้ยวประมาณนั้นน่ะเนาะ เขียนว่าหวาน ยากบอกว่าเขียนว่าหวานมานะ มาร์กนั่นสุกแล้วค่ะย่า เนาะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ให้ดูนะ ไม่เละนะย่า ไม่เละนะคะ ไม่เละ อ๋อ อันไหนหวานก็คือหวานน่ะเหรอย่า ใช่ไหม หรือว่ากล่องนี้จะหวานหมด อันนี้ก็หวาน อ๋อ หมายความว่าต้องแยกห่อใช่ไหม นี่เลยค่ะ สวยมาก สวยทุกลูกนะ นู่นนะ น้ำดอกไม้จริงๆ อันนี้น้ำดอกไม้นะ โอ้โห นี่ค่ะ สวยมาก กำลังน่าทานพอดีเลย พอดีเลยเนาะ วันนี้กับพรุ่งนี้นะ วันนี้ไม่น่าจะหวานเท่าไหร่เนาะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะคะ สวยมากย่า สวยค่ะ สวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ได้กินของบ้านย่าเนาะ มีเยอะแยะนะคะ ขอบคุณมากค่ะย่าจ้า ขอบคุณมากๆ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก กำลังจะห่ามเนาะ เขาเรียกว่ามันห่ามใช่ไหม โอ้โห หกลูกแล้วนะ เจ็ดลูก เจ็ดลูก แปด เก้า 10 ลูกนะ ที่ว่าหวานนี่ 10 ลูกนะ อันนี้ก็เหมือนกันหน้าตารุ่นเดียวกันนะ นี่รุ่นเดียวกันเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะ สวยมากย่า เดี๋ยวผมจะแกะให้หมดนะ ขอบคุณค่ะย่า กินกับข้าวเหนียวเนาะ หรือข้าวสวยก็ได้นะ ง่ายๆนะ ผมเป็นคนง่ายๆนะ นี่เลยค่ะ จะกินแบบง่ายๆ ไม่พิถีพิถันนะ คือแกะๆ ก็กินกับข้าวสวยได้จบ แค่นี้เองเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน รุ่นเดียวกันก็จะเหมือนกันเลยนะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ หวาน อ๋อ เขาเขียนว่าหวานนะคะ เขาแยกแต่ละรุ่น แต่ละถุงนะคะ ประมาณนี้ สวยมากย่า สวยมาก สวยค่ะ สวย สวยเลิศค่ะ สวยเลิศ เลิศ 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 สวยมาก นี่เลยค่ะ สวยค่ะ สวย ลูกพอดีอะนะ ไม่ใหญ่เกินไปนะ มันจะพอดีที่ว่าแต่ละมื้อแต่ละครั้งอะนะย่า ขอบคุณค่ะ นั่นเลย สวยไหมคะ สวยค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเนอะจะถอยกล้องมานิดนึง เอามุมกล้องดีกว่าเนาะย้ายมุมกล้องไปอีก มันจะมองไม่เห็นทั้งหมด โอเค โอเคค่ะ อือฮะ พอดีไอ้กล้องตัวนี้มันจะโน้มเข้าไปเห็นมันไม่เห็นนะมันก็ได้แค่นี้นะย่า แต่ที่นอกกล้องนะมันจะเหลืองกว่านี้เนาะมันจะเหลืองกว่านี้ มันจะน่าทานกว่านี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะ อาจจะทำแบบนี้จะให้เห็นอีกนะ ประมาณนี้ อุ้ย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 ตอนนี้กล้องมันไม่โอเคอ่ะ จะให้เห็นตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะแกะอีกห่อหนึ่งเนาะแกะอีกห่อหนึ่งนะคะอ่ะยาวไปยาวไปค่ะ โอเคนะคะ ยาวไปค่ะ มันก็แค่นั้นแหละมันจะ เห็นไหม หรือไม่เราก็ย้ายกล้องมาห้องนี้ก็ได้นะ กล้องมาอยู่ข้างล่างก็ได้นะแป๊บหนึ่งเด้อทุกท่านค่ะเดี๋ยวนะจะให้เห็นอีกห่อหนึ่งนะแกะห่อที่สองต่อนะคะห่อที่สอง มันลูกมันคนละอย่างอยู่แล้วเนาะย่าจ๋ามันคนละอย่างอยู่แล้วเนาะก็จะแกะดูนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ยังไม่สุก อันนี้ก็ยังไม่สุกนี่เลยค่ะอู้สวยมากไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะ มันยังไม่สุกหรือพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนาะแต่มันไม่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากค่ะ พวกท่านคะ ลูกใหญ่มาก นี่ไง ลูกใหญ่มากเลย โอ้โห นี่ไงโอ้ยทำเขาเรียกอะไรนะข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เนี่ย ลูกเนี่ยใหญ่เป็นครึ่งกิโลเป็น7-8 ขีดนู่นละมั้ง ลูกใหญ่มากทุกท่านคะนี่ค่ะโอ้ลูกนี้อุ้ยลูกนี้สุก ฟ้าที่เราถ้าไม่แก่ไม่รู้นะเนี่ยอู้ย่าลูกนี้สวยเลย อันนี้ถือว่าสวยนะคะ สวยมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะได้กินแล้วนะ ชอบมากนะมะม่วงสุก อันนี้ เปรี้ยว อ๋อ อันนี้คือเปรี้ยวใช่ไหมแสดงว่าถุงนี้เปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยว แต่ถ้ามาถึงเรามันสุกพอดีนะ ลูกใหญ่จังเนาะ ไม่รู้พันธุ์อะไร ไม่รู้จักนะเนี่ย ถ้าเปรี้ยวเนาะไม่ใช่หนองแซงหนองแซงมันจะมันเนาะพวกท่านคะ อันนี้ถุงนี้เปรี้ยวนะ เปรี้ยวเปรี้ยวอู้แต่ลูกใหญ่ อันนี้เปรี้ยวใช่ไหมโอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะย่าขอบคุณมากมายนะน้ำใจอุ้ยพระช่วย ย่าส่งมาให้พวงเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนอะที่เจ็บป่วยขอให้หายวันหายคืนนะคะ ขออย่า มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะคะ ขอให้ มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกาย แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย เงินทองไหลมาเทมานะ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองย่าด้วยเนาะ ย่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบพระคุณมากค่ะ นะ ก็น่าจะมีหลายพันธุ์นะ บุไม่รู้จักนะ แต่ละรุ่นนะเนาะ อันนี้โชคอนันต์หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จัก อันนี้น้ำดอกไม้รู้จักนะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นโชคอนันต์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ขอบคุณมากค่ะย่า ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณที่มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ มิตรภาพที่ดีๆมันเกิดขึ้นกับพี่ๆน้องๆเนาะ ที่ในโลกโซเชียลของเราจริงๆนะ อันนี้จะนะ น้ำใจจากคุณแม่สายทองชาแนลนะทุกท่านค่ะ ที่เราอยู่ด้วยกันเนาะ เราก็มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมาตลอด แต่ก่อนเรา ว.5 กันเนาะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เราก็น้ำจิตน้ำใจอันงดงามของพี่ๆน้องๆเราเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพรักนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟนะคะ ท่านคะ แอดก็เอามาฝากไว้นี่นะ จากคุณแม่สายทองนะคะ คุณแม่สายทองชาแนลนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาเนาะ พี่น้องในโลกโซเชียลของเรานี่แหละเนาะ เรารู้รักสามัคคี เราแบ่งปัน มันมีอะไรเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณย่าค่ะ ปุงขอบคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง สิ่งนี้ที่ปุงชอบนะ ชอบมาก ชอบเอากินกับข้าวเหนียวหรืออะไรนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอให้ย่าโชคดีนะคะ เดินกลับทางไป โอ้ย ประเทศอะไรเนาะ ลืมไปแล้วน่ะ เยอรมันก็ขอให้ย่าเดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางไปสู่ประเทศเยอรมนีด้วยความปลอดภัยทุกหลักตารางกิโลเมตรแล้วกันเนาะ ขอให้ย่ามีแต่ความโชคดีนะคะ ครอบครัวอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ เดินทางไปไหนก็ขอให้คนรักคนหลงนะ มีแต่คนเคารพนับถือนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ ขอให้ย่าโชคดีนะคะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ของมาถึงแล้วค่ะ ได้รับแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าจะอร่อยมากนะคะ ขอบคุณน้ำใจอันล้นหลามของคุณย่าทวดมากๆนะคะ สุขสวัสดีนะคะ คุณย่าค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยแล้วนะคะ แค่นี้อร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ นานได้อิ่มท้องแล้วค่ะ ได้กินลูกแรกนะคะ สวยมากนะคะ นางสวยมากผิวเมล็ดมีนิดเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนาะ ที่ว่าออกเปรี้ยวๆอะค่ะ สวยมากเห็นไหม ดูเนื้อก่อนดิ สวยมากนะคะ ตรงนั้นค่ะ ขอบคุณนะคะ ยาค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ของมาถึงเรียบร้อยแล้วนะ กินแล้วก็ชื่นใจค่ะ เย็นชื่นใจชอบมะม่วง ชอบข้าวเหนียวมะม่วงมากๆนะ ถึงจะไม่มีมะเขียวข้าวเหนียวแต่เราก็ข้าวสวยเราก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ได้รับแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณน้ำใจอันงดงามของพี่ๆน้องๆนะขอบคุณมากมายค่ะ ค่ะ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะทุกท่านค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ กินด้วยกันค่ะโอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อิ่มท้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใช่กดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยแล้วนะคะ แค่นี้อร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้อิ่มท้องแล้วค่ะ ได้กินลูกแรกนะคะ สวยมากนะคะ นางสวยมากผิว เมล็ดมีนิดเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนาะ ที่ว่าออกเปรี้ยวๆอะค่ะ สวยมากเห็นไหม ดูเนื้อก่อนดิ สวยมากนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ยาค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ของมาถึงเรียบร้อยแล้วนะ กินแล้วก็ชื่นใจค่ะ เย็นชื่นใจชอบมะม่วง ชอบข้าวเหนียวมะม่วงมากๆนะ ถึงจะไม่มีมะเขียวข้าวเหนียวแต่เราก็ข้าวสวยเราก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ได้รับแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณน้ำใจอันงดงามของพี่ๆน้องๆนะ ขอบคุณมากมายค่ะ ค่ะ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะทุกท่านค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ กินด้วยกันค่ะ โอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อิ่มท้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใช่กดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ